สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bbb1 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม รอ เออไม่ใช่ เราก็อยู่ในเกมซอฟต์แวร์นะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราจะมาสอนคนอื่นเราถ้าโหลดมาเราก็ต้องปรับอายุของเราเองนะคะ ปรับอายุ และเกมซอฟต์แวร์นี่หารายได้เสริมได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนรับซื้อเหรียญนะคะ รับซื้อเหรียญ มีค่าสมัครนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ ขึ้นไว้ให้ข้าง ว่า rate ราคา rate ชิปราคา แบบว่า rate ราคาเหรียญนะคะ มันเท่าไหร่ แล้วค่าสมัครเท่าไหร่ โปรโมชั่นเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ แล้วทักไป ID Line อะไร เดี๋ยวเราจะพาเอากลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มของเราเองไม่ต้องหาลูกทีมเลยนะคะ ไม่ต้องหาลูกทีม ย้ำไม่ต้องหาลูกทีม ขายได้1วัน 3 ครั้งนะคะ 500 เหรียญเท่ากับ 2.5 บาทนะ 2.5 2 บาท 50 สตางค์นะคะ 1,000 ก็เท่ากับ 5 บาทนะคะ ค่าสมัครก็เราจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราลืมแล้วของเรา แต่มันเป็นไอ้นี่ของเราเองนะคะ เป็นกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่โกงไม่เกรียนนะคะ แต่ได้แค่ภาพเดียวนะคะ ภาพเดียว ใครติดต่อสนใจก็ทักมา ID Line ได้นะคะ เดี๋ยวไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไอ้นี่นะคะทุกคน ใครที่แบบว่าสมัครมาแบบว่าเป็นแบบโปรแรกนะคะ เราก็จะให้แบบว่าทดลองให้คุณไม่ต้องเราแบบว่าสมัครเป็นรายเดือนรายวันรายสัปดาห์ได้นะคะ เราจะย้ำทุกคนนะ อย่าไปเล่นในพวกแบบว่าที่แบบว่าค่าสมัคร 20 บาท 30 บาท 50 บาทได้ตลอด อันนั้นยาก เล่นกว่าจะทำตามขั้นตอนนะ บางคนก็โกง บางคนก็ไม่โกงนะ ก็เหมือนถ้าไปบางคนเขาก็หาลูกทุนลูกทีม บางคนก็ไม่หาลูกทีม แต่อันนี้เราไม่ต้องหาลูกทีม เรทราคาก็ดีอยู่นะคะ ไอ้พวกที่500 เหรียญ15 บาทเนี่ย โอ้โห ทุกคนว่าเขาจะให้เราไหม เราแบบว่าเราเสียค่าสมัครให้เขา 20 บาท แล้วเรทราคาก็ดีนะคะ อ่ะแล้วเราจะเล่นให้ดูนะคะ ค่าสมัครของมันจะมีบางเจ้านะคะ ค่าสมัคร 10 บาท เอ้ย 20 บาทนะคะ 500 เหรียญ15 บาท ทุกคนว่ามันคุ้มไหม เขาขาดทุนนะ ทุกคนว่าอ่ะแบบนี้นี่มันจะดีเหรอ แต่ถ้าของเราค่าสมัครแพงเกินไป แพงเกินไปนะคะ มีแบบว่าโลแบบว่ามีแบบว่าปรับเรทราคากันได้นะคะ ค่ะบอกว่าพี่ เอ้ย พี่ ตังแบบว่าโตมันแพงเกินไป ตังแบบไม่ค่อยมีนะคะ เราก็จะลดมาให้ประมาณ 3% นะคะ 3% 3% เนี่ย อันเนี้ยตีเป็น 10 บาทก็ได้นะคะ ส่วนใครที่เล่นด้วย 500 เหรียญมันเล่นยากนะ ก็เดี๋ยวเราให้ทุกคนอันนี้นะคะทุกคน เราจะแบบว่ารับเป็นเรทแบบว่า 200 ชิป เท่ากับ 1 บาทนะ 200 ชิปเท่ากับ 1 บาท แต่ถ้าเพิ่มแบบว่าราคาเพิ่มขึ้นมาอีกก็ 500 เหรียญ 2 บาทนะคะ ส่วนใครที่เล่นไปแบบว่าเล่นกับเรานานๆแบบประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นเรทละ 500 เหรียญก็เท่ากับ 5 บาทนะคะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ แต่ห้ามเนี่ยใช้ไอ้นี่ได้นะคะ ใช้สเก็ตบอร์ดได้ แต่ห้ามใช้แบบว่าพวกไอ้กุญแจนะ ห้ามใช้กุญแจนะ แล้วก็ห้ามเพิ่มราคาด้วย ห้ามเพิ่มเรทไอเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองอันนี้ให้ดูนะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู ถ้าแบบเนี้ย แล้วไปใช้เหรียญ เหรียญ เหรียญ แล้วก็ดูวิดีโอแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพิมพ์แบบนี้ ถ้าเราแบบโกงแบบใช้เหรียญนะคะ ใช้เหรียญแบบเนี้ย เดี๋ยว เนี่ย ถ้าใช้เหรียญแบบเนี้ย แบบที่มันเพิ่มให้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ดูวิดีโอแบบเนี้ยไม่ได้นะ เล่นไม่ได้ เราจะรู้เลย เพราะว่าถ้าใช้ไปแล้วดูไปแล้วมันจะไม่ขึ้นให้อีกนะ เราใช้เรทชิปตรงนี้ นี่ ใช้เรทชิปตรงนี้เป็นการซื้อค่ะแบบว่าแลกเป็นตังค์นะคะ ตรงเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่รู้นะ ตรงนี้แบบว่า ตรงนี้นี่ใช้ซื้อชิปไม่ได้นะ ใช้แบบว่าแลกเป็นตังค์ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ไปเล่นต่อ เดี๋ยวกลับก่อน ก็เดี๋ยวเราจะลองเล่นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครสนใจก็ทักมาในใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราดึงเข้ากลุ่มพาดึงเข้ากลุ่มได้นะคะ ไม่โกงไม่เกรียนนะคะ ใครที่เชื่อไม่แบบว่าใครเชื่อใจไม่เชื่อใจ ถ้าสมมติว่าใครไม่เชื่อใจนะคะ ก็ไม่ต้องอันนี้นะคะ ยังไม่ต้องใช้เงินลงทุน เราจะให้เล่นฟรีก่อนนะคะ แต่เล่นฟรีไม่ได้ตังค์นะ ต้องสมัครก่อน ส่วนใครที่อยากได้โปรแบบว่า 10 คนแรกที่ทักมานะคะ เราจะดึงเข้ากลุ่มแล้วค่าสมัคร 10 บาท วันละ 10 บาทนะคะ ที่เหลือไปก็ตามเรทราคานะคะ ตามเรทราคาที่เราจะขึ้นให้ตรงด้านข้างนะคะ แล้วก่อนจบเราก็จะพาไปดูในกลุ่มด้วยนะ เออเราว่าไปดูกลุ่มก่อนนะ ไปดูกลุ่มดีกว่า เราขอ stop คลิปพาไปดูก่อน เป็นกลุ่มนี้นะคะ นี่ดู เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะ ไม่ต้องมีลูกทีม ไม่ต้องหาลูกทีม จ่ายแค่ True Money Wallet นะคะ ขายได้ 3 ครั้งต่อวันนะจ๊ะ อันต่อไปก็นี่นะคะ 500 เหรียญเท่ากับ 2.5 บาทนะคะ ค่าสมัคร 30 บาทต่ออาทิตย์นะคะ ก็ 7 วัน 30 บาทนะคะ ไปดูอันต่อไปนะคะ ก็คือ นี่นะคะ มีแอดมิน อ่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้ง มีแอดมินสองคนนะคะ แอดมินคนที่หนึ่ง on เวลาแบบเราจะแบบว่าตั้งเวลา on ของแอดมินแต่ละคนนะคะ เพราะว่าแบบบางคนก็มีแบบติดภารกิจอย่างเงี้ย เวลา9โมงครึ่งถึง 11โมงครึ่งนะคะ ก็จะเป็นแอดมินคนนั้นนะไปยาวๆเลย แล้วเราก็รับแค่เวลาแบบ9โมงครึ่ง9โมงครึ่งขึ้นไปถึง 11โมงครึ่ง แล้วเราก็จะปิดรับ อันนี้ครั้งแรกนะคะ ขายครั้งที่สองเราขายรับเวลาประมาณตีประมาณกี่โมงเนี่ย 13 14 15 16 4โมง4โมง40ถึง1ทุ่มเวลาที่สองเวลาที่สามนะคะ ขาย2ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่งนะคะ 3เวลา ก็ประมาณนี้นะคะ ขายได้แค่ 3 เวลานี้นะคะ 3 เวลานี้เท่านั้นน้ำแบบว่าเนี่ยแบบย้ำไปเลยนะคะ เวลาอื่นขายไม่ได้นะคะ ถ้าใครอยากใช้เงินจริงๆ อยากขายอ่ะเราก็รับได้นะคะ แค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย